เธอจึงร้องไห้คร่ำครวญเรียกหาคนรัก ราวกับหัวใจจะแตกสลายอยู่หน้าบ้าน ท้ายที่สุดแล้ว ชายหนุ่มก็ทนมองคนรักเสียใจไม่ได้ แม้รู้ว่าเธอจะเป็นผีไปแล้ว เขาจึงเป็นฝ่ายออกจากบ้านไปหาเอง โฮเนะอนนะ ผีสาวโครงกระดูก ลุกขึ้นจากหลุมตามหาชายคนรัก โฮเนะอนนะ หรือผีสาวโครงกระดูก มีลักษณะเป็นโครงกระดูกสีขาวตลอดทั้งตัว แต่เวลาปรากฏตัวต่อหน้าผู้คน จะมีลักษณะเป็นสาวงามผิวขาวนวล ผมดำยาวสลวย และมีหน้าตาน่ารัก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามันมีพลังในการจำแลงแปลงกาย หลอกล่อผู้คนได้ มีเพียงผู้มีวิชาหรือจิตแข็งเท่านั้น ที่จะมองเห็นโครงกระดูกที่แท้จริงของมัน ว่ากันว่า ผีสาวตนนี้เกิดจากความรักลึกซึ้งที่มีต่อคนรัก มีเรื่องเล่าว่า หนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังจะแต่งงานกัน ทว่าเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนที่จะได้แต่งงาน หลังจากนั้น ความรักและความคิดถึงชายคนรัก ทำให้หญิงสาวกลายเป็นผีลุกขึ้นมาจากหลุม ทั้งที่ร่างกายของเธอเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว เหลือเพียงโครงกระดูกสีขาวเท่านั้น แต่เธอก็ยังเดินทางกลับไปหาคนรัก และเมื่อชายหนุ่มได้เจอเธอ เขาก็ตกใจมาก แต่ก็เปลี่ยนเป็นดีใจอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะถูกความรักและคาถาลวงตาของผีสาว ทำให้มองว่าหญิงคนรักนั้นยังมีสภาพภายนอกที่เหมือนเดิม เธออยู่เพียงยามกลางคืน เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็ออกจากบ้าน เป็นเช่นนี้ซ้ำๆทุกคืน ส่วนชายหนุ่มจากที่เคยแข็งแรงดีก็ซูบผอมจนน่ากลัว พ่อแม่ของชายหนุ่มรู้ข่าว ก็คิดว่าเขาถูกผีร้ายตามรังควาน จึงเรียกหมอผีมาทำพิธีปัดเป่าให้ และพิธีนั้นก็ได้ผลจริง ผีสาวโครงกระดูกไม่สามารถเข้าบ้านของชายหนุ่มได้ หากเขาไม่อนุญาตหรือเป็นฝ่ายออกมาหาเอง เธอจึงร้องไห้คร่ำครวญเรียกหาคนรัก ราวกับหัวใจจะแตกสลายอยู่หน้าบ้าน ท้ายที่สุดแล้ว ชายหนุ่มก็ทนมองคนรักเสียใจไม่ได้ แม้รู้ว่าเธอจะเป็นผีไปแล้ว เขาจึงเป็นฝ่ายออกจากบ้านไปหาเอง และคืนนั้น ผีสาวก็จับมือชายหนุ่มเดินหายไปจากความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อแม่ของชายหนุ่มออกตามหาไปทั่ว จนกระทั่งมีคนพบว่า เขานอนเสียชีวิตอยู่ในหลุมศพของหญิงสาวคนรักของเขา โดยมีโครงกระดูกโอบกอดกันไว้ไม่ยอมปล่อย อีกหนึ่งตำนานบอกว่า ผีสาวโครงกระดูกเป็นสาวโสดหน้าตาอัปลักษณ์ที่เสียชีวิตโดยไม่เคยมีความรักมาก่อน ความอิจฉาริษยานี้ทำให้เธอลุกขึ้นมาจากหลุมตามหาชายหนุ่มที่จะไปใช้ชีวิตหลังความตายด้วยกัน ซึ่งเหยื่อทุกรายจะเป็นชายหนุ่มที่ยังโสดหรือยังไม่มั่นเท่านั้น ผีตนนี้ไม่เคยทำร้ายเด็ก คนแก่ ชายที่ร่างกายอ่อนแอหรือผู้หญิงเลย เพราะเป้าหมายคือชายโสดเท่านั้น ผีสาวโครงกระดูกจะใช้คาถาแปลงร่างเป็นสาวงามเชิญชวนชายหนุ่มที่เดินทางลำพังในยามกลางคืน ถ้าชายใดรับคำก็จะถูกมันดูดพลังชีวิต ร่างกายจะอ่อนแอลง เจ็บป่วยและเสียชีวิตในท้ายที่สุด วิธีหนีจากผีสาวโครงกระดูกก็คือ ให้โยนกระดูกปลาใส่หน้า แล้ววิ่งหนีให้เร็วที่สุด เพราะมันชอบกินปลาเอามากๆ เมื่อกินปลาเสร็จแล้วไม่เห็นเหยื่อ มันจะไม่สนใจและหาเหยื่อรายอื่นแทน